ท่านผู้ชมครับในวันนี้มีผู้นำของโลก 2 คนโคจรมาเจอกันนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย และนายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีซึ่งก็นับว่าเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบเกือบ 2 ปีของทั้งคู่ครับ ทั้งสองคนพูดคุยกัน 2 รอบที่เมืองตากอากาศโซชิใกล้กับทะเลดำครับโดยประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือก็มีทั้งเรื่องสงครามซีเรีย วิกฤตยูเครน ภัยก่อการร้าย และความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีระหว่างเยอรมนีและรัสเซีย อย่างเช่นด้านพลังงาน การค้า และความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และมนุษยธรรม ปูตินกล่าวหลังการหารือครับว่าเยอรมนีเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของรัสเซีย ขณะที่ปัญหายูเครนถือเป็นเรื่องที่ทั้งสองประเทศมีความวิตกกังวล โดยเขาขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเจรจามาพูดคุยกันเพื่อหาข้อยุติ ส่วนในประเด็นซีเรียนั้นผู้นำทั้งสองคนเห็นควรว่าต้องมีกระบวนการเจรจาสันติภาพที่จริงจังกว่านี้ครับ ก่อนหน้านี้แมร์เคิลเคยเยือนรัสเซียเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2558 นะครับและในการเยือนครั้งนี้เธอและปูตินจะพูดคุยถึงเรื่องการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 ที่จะจัดขึ้นในเมืองฮัมบูร์กของเยอรมนีในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งการประชุมนี้เป็นเวทีเดียวที่รัสเซียจะได้พบกับผู้นำของมหาอำนาจชาติอื่นๆ หลังจากรัสเซียถอนตัวออกจากกลุ่มประเทศ G8 ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็น G7 ครับ แมร์เคิลมีบทบาทสำคัญเลยนะครับในการไกล่เกลี่ยกับรัสเซียและยูเครนเพื่อคลี่คลายวิกฤตในยูเครนช่วงที่เกิดเหตุการณ์รัสเซียผนวกดินแดนไครเมียของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศและสนับสนุนกบฏแบ่งแยกดินแดนในภาคตะวันออกของยูเครนโดยแมร์เคิลสนับสนุนให้คว่ำบาตรรัสเซียจนกว่าจะบรรลุข้อตกลงยุติการสู้รบในยูเครนครับ